สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธีรดาโพธิ์ดำนะคะ วันนี้หนูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเงินและการคลังให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับนโยบายทางการเงินกันนะคะ
ค่ะ นโยบายทางการเงินนะคะก็คือ มาตรการทางการเงินชนิดหนึ่งที่ธนาคารกลางเนี่ยเป็นผู้ควบคุม เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินภายในประเทศ เช่น หากเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยกำลังเข้าสู่สภาวะเงินเฟ้อหรือเงินฝืดนั้น ธนาคารกลางเนี่ยจะประกาศนโยบายการเงินออกมาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เงินฝืดหรือเงินเฟ้อมากเกินไปค่ะ
แล้วนโยบายทางการเงินมีกี่นโยบายคะ
นโยบายทางการเงินเนี่ยแบ่งได้เป็น 2 นโยบายนะคะก็คือ 1. นโยบายขยายตัวเกิดขึ้นเมื่อองค์การเงินตราใช้วิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจ รักษาอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นให้ต่ำกว่าอัตราปกติ หรือเพิ่มปริมาณเงินรวมในเศรษฐกิจเร็วกว่าปกติค่ะ แต่เดิมเนี่ยใช้เพื่อพยายามลดการว่างงานระหว่างภาวะเศรษฐกิจถดถอย โดยการลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ
นโยบายที่สองล่ะ
ค่ะ ส่วนนโยบายหดตัวนะคะก็คือเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นให้ต่ำกว่าปกติ ชะลอการเติบโตของปริมาณเงิน หรือลดปริมาณเงินในระบบ เพื่อชะลอการเติบโตในเศรษฐกิจ และลดเงินเฟ้อ นโยบายแบบหดตัวเนี่ยอาจทำให้เกิดการว่างงานเพิ่มขึ้น และลดการกู้ยืมและใช้จ่ายของผู้บริโภคและธุรกิจค่ะ
ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับนโยบายการคลังกันค่ะ
ค่ะนโยบายการคลังนะคะก็คือ เครื่องมือหรือวิธีการที่รัฐบาลใช้ในการบริหารประเทศ เพื่อให้เกิดรายได้เพียงพอต่อการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมั่นคง รายได้เนี่ยประชาชาติสูงขึ้น และประชาชนเนี่ยมีมาตรการในการครองชีพที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
แล้วนโยบายการคลังมีกี่นโยบายคะ
ค่ะนโยบายทางการคลังนะคะแบ่งออกได้เป็น 2 รูปแบบค่ะ 1. นโยบายการคลังแบบขยายตัว เป็นการที่รัฐบาลใช้จ่ายมากกว่ารายได้ภาษีที่จัดเก็บได้ หรือเรียกว่างบประมาณขาดดุล ซึ่งอาจเลือกใช้ในยามที่เกิดปัญหาเงินฝืด หรือเศรษฐกิจถดถอย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
แล้วนโยบายที่สองล่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ นโยบายการคลังแบบหดตัวก็คือ การที่รัฐบาลใช้จ่ายน้อยกว่ารายได้ภาษีที่จัดเก็บได้ หรือเรียกว่างบประมาณเกินดุล ซึ่งอาจจะเลือกใช้ในยามที่เกิดปัญหาเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ